สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะบอกนะครับเกี่ยวกับการนะครับ ทำความสะอาดในส่วนของดรัมเบรกนะครับ จะพูดถึงเรื่องดรัมเบรกนะครับ จักรยานยนต์คันนี้ก็ คือยี่ห้อ Honda Nova นะครับ ที่สำคัญที่สุดในช่วงหน้าฝนนี้แล้วก็ต้องทำความสะอาดหน่อยนะครับ การทำความสะอาดในส่วนของดรัมเบรกเนี่ย ที่ดีมีประสิทธิภาพนะครับ แนะนำได้เลยนะครับว่าการขัดก็ควรจะขัดแนวขวางตรงนี้ลักษณะนี้นะครับนะรูปๆอันนี้ปัดนิดนึงนะครับ โดยเฉพาะคมเนี่ยนะต้องลบคมให้มัน slope นิดนึงนะครับ ช่วยไม่ให้มันมีเสียงดังนะครับ รถใหญ่เหมือนกันนะครับ รถยนต์ โอเค เสียงดังฟังไม่ชัดเนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ นะ อย่างน้อยนี่เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเพื่อเป็นความรู้นะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับ ตรงนี้นะครับถ้าดรัมเบรกนี่นะครับ เมื่อทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ โดยการล้างแล้วก็เป่าให้แห้งนะครับ ต้องแห้งสนิทก่อนแล้วค่อยใส่นะครับ ตรงนี้จุดที่สัมผัสนะครับ ในตรงนี้นะครับที่ผมชี้นะครับ ต้องทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ต้องเอาจาระบีมาป้ายนิดนึงนะครับ ในส่วนนี้ไม่ให้มันมีเสียงดังนะครับ ตรงนี้ เพราะป้องกันไม่ให้มัน เวลาเหยียบแล้วในส่วนนี้มันเป็นลูกเบี้ยวบิดไปบิดมาเนี่ยนะครับ กลไกของดรัมเบรกนะครับ เพราะฉะนั้นขอฝากในส่วนตรงนี้นะครับ การทำความสะอาดระบบระบายความร้อนของดรัมเบรกจะช่วยให้มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นก็ ต้องหมั่นดูแลนะครับ ช่วงหน้าฝนมันจะไม่เหมือนกับระบบดิสเบรกนะครับ ดิสเบรกก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อย่างนี้มันจะเป็นลูกสูบคู่นะครับ นะ ก็ฝากสิ่งเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะครับ ในส่วนนี้คันนี้เขาก็เอามาเพื่อบิ้ว ทำความ ให้มันกลายเป็นรถใหม่นะครับ เอาฝากในส่วนจุดๆตรงนี้นะครับ ดูไปแล้วถ้าได้ประโยชน์ยังไงก็ขอฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ มีสาระดีๆนำมาเสนออีกนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับท่านผู้ชมที่ กดติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ คลิปนี้สวัสดีครับ